เมื่ออดีตนาวิกต้องไปปล้นธนาคารเพื่อหาเงินไปรักษาภรรยา สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญเรื่อง Ambulance นำแสดงโดยเจค จิเลอฮาน ยายาอับดุลมาตินที่สอง และไอซ่ากอนซาเลสถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่แดนนี่ เด็กชายผิวขาว เดินทางมารับวิล เด็กชายผิวดำ แล้วหลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็สนิทสนมกันเรื่อยมา ปัจจุบันวิลที่เคยเป็นทหารได้กลับมาอยู่บ้านกับครอบครัว ซึ่งภรรยาของเขาก็ป่วยจึงต้องรับการผ่าตัด แต่ประกันก็ไม่ยอมจ่าย เขาที่เครียดและกลัวภรรยาจะเสียใจเลยโกหกไปว่าจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว และก็มีนัดสัมภาษณ์งานด้วยทำให้เธอดีใจแต่ก่อนเขาจะไป เธอก็ทักเรื่องมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามา เขาที่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ จึงบอกให้ไม่ต้องกังวลไป เพราะไม่ใช่แดนนี่แน่นอน เธอเลยค่อยสบายใจขึ้น ด้านแคม เจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉิน เมื่อได้รับแจ้งเหตุ เธอกับคู่หูก็รีบไปยังสถานที่เกิดเหตุทันที แล้วก็ไปช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกเหล็กแทงติดอยู่กับรถ จนนำส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จด้านวิล เขาไปขอความช่วยเหลือจากแดนนี่ พี่ชายบุญธรรม ซึ่งจากการพูดคุยเลยทำให้รู้ว่า ครอบครัวของแดนนี่เป็นอาชญากรที่รับวิลมาอุปการะ ซึ่งทั้งคู่ก็เกลียดพ่อเหมือนกัน และรักกันเหมือนพี่น้องแท้ๆ แม้ภายหลังวิลจะทิ้งครอบครัวไปเป็นทหารก็ตาม ซึ่งที่วิลมาวันนี้ก็เพื่อจะยืมเงินแดนนี่ไปเป็นค่าผ่าตัดให้ภรรยา แต่คุยกันยังไม่ทันจบพรรคพวกของแดนนี่ก็มาตาม วิลเลยได้รู้ว่าแดนนี่กำลังจะไปปล้นธนาคาร จึงชวนเขามาร่วมด้วย เพื่อจะได้มีเงินไปรักษาภรรยา อีกอย่างตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินให้ยืม เพราะเอาไปลงทุนกับแผนการปล้นครั้งนี้หมดแล้ว ทำให้วิลเครียดมาก ขณะแคมกับคู่หูมาหาอะไรกิน คู่หูก็บอกข่าวดีว่าเด็กที่เธอช่วยไว้รอดตาย แต่เธอก็ไม่สนใจ เพราะงานของเธอจบตั้งแต่ส่งไปถึงมือหมอแล้ว อีกอย่างเธอก็ไม่อยากทำความรู้จักหรือสนิทสนมกับคู่หูด้วยทำให้คู่หูรู้สึกแย่ แม้จะได้ยินกิตติศัพท์ของเธอมาแล้วก็ตาม ที่เป็นมือหนึ่ง แต่นิสัยไม่น่าคบเลย ด้านแซก นายตำรวจ เขาเล่าให้เพื่อนตำรวจฟังว่าแอบปิ๊งพนักงานธนาคารอยู่ แต่ก็ไม่ได้คุยกับหล่อนเสียที เพราะไปเจอผิดคนตลอด พอเพื่อนตำรวจรู้เลยวกกลับไปที่ธนาคารให้ ส่วนวิล ในที่สุดก็ตัดสินใจร่วมปล้นกับทีมของแดนนี่ ซึ่งแต่ละคนก็ดูจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่นัก แต่เขาก็ไม่สนใจ เมื่อเดินทางมาถึงธนาคาร รถของวิลก็ขับผ่านชายเล่ร่อน ที่แอบใส่เครื่องมือสื่อสารไว้ที่หู ซึ่งทุกคนก็ไม่ได้ระแคะระคาย ดังนั้นพอเตรียมตัวเสร็จจึงรีบเข้าไปในลิฟต์ แต่จู่ๆกลับมีคนมาขวางประตูไว้ ทำให้ทุกคนตกใจก่อนจะพบว่าเป็นเพียงหญิงชราที่จะมาใช้บริการของธนาคารเท่านั้น ขณะคู่หูมาส่งแซกไปจีบพนักงานธนาคารพวกที่ซุ่มอยู่ก็ดูจะไม่ค่อยพอใจที่ดันมีตำรวจมาตอนนี้ทันใดนั้นชายเล่ร่อนก็เข้ามารายงานพวกนั้นว่าแดนนี่มาแล้วแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้รถคันที่แอบติดเครื่องติดตามไว้พวกนั้นเลยรีบโทรไปรายงานบอสซึ่งบอสก็บอกให้พวกนั้นยังไม่ต้องทำอะไรให้รอจนกว่าจะปล้นเสร็จแล้วค่อยจัดการทีเดียวด้านแดนนี่เมื่อเห็นแซกต้องการเข้ามาเปิดบัญชีตอนแรกก็ปฏิเสธแต่แซกก็ขอร้องไม่เลิกแล้วเพื่อไม่ให้ดูน่าสงสัยสุดท้ายเลยต้องยอมให้แซกเข้ามาแต่ก็ดันบอกนามสกุลของสาวที่แซกชอบผิดแซกจึงรู้ตัวแต่ก็ไม่ทันได้ทำอะไรพอแดนนี่เองก็รู้ตัวเช่นกันจึงใช้ปืนบังคับแซกให้ทำตัวเป็นปกติเพื่อไม่ให้เพื่อนตำรวจรู้ขณะทุกคนช่วยกันขนเงินรถที่เตรียมมาก็เกิดดับไกลๆกับจุดที่เพื่อนตำรวจจอดรถทำให้คนขับตกใจแต่ก็พยายามรักษาท่าทีซึ่งเพื่อนตำรวจก็เข้ามาช่วยซ่อมจนรถกลับมาสตาร์ทติดอีกครั้งซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่แดนนี่ได้เงินมาจึงให้วิวจับแซกมาเป็นตัวประกันเพื่อนตำรวจที่เห็นแซกเข้าเลยรู้ธนาคารถูกปล้นจนเกิดการยิงต่อสู้กันพวกที่ซุ่มอยู่เลยเปิดเผยตัวตนจนได้รู้ว่าพวกนี้คือตำรวจในหน่วยสืบสวนพิเศษหรือ เอส ไอ เอส นั่นเองขณะพวกของแดนนี่สองคนยิงต่อสู้อยู่ที่ด้านหน้าตึกแดนนี่กับวิวก็หนีกลับเข้าไปในตึกส่วนคนขับก็พยายามเอารถช่วยบังพวกไว้กระทั่งมีตำรวจมาสมทบคนขับเลยขับไปยังอีกประตูแทนจนเผลอไปชนเข้ากับพรรคพวกที่เหลือทำให้พรรคพวกที่ตามมาตกใจแต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวคนขับก็มาถูกยิงตายทั้งคู่เลยต้องแยกกันหนีกระทั่งถูกเก็บในเวลาต่อมาซึ่งในช่วงชุลมุนนั้นแคมกับคู่หูที่ออกมาจากร้านอาหารก็เห็นเหตุการณ์เขาพอดีจึงรีบกลับไปที่รถเพื่อเตรียมช่วยเหลือผู้ประสบเหตุด้านแดนนี่เมื่อเห็นวิวพยายามจะติดต่อไปหาคนอื่นๆก็เข้าไปห้ามแซกที่สบโอกาสเลยชกแดนนี่จนล้มลงจากนั้นก็พยายามยื้อแย่งปืนวิวที่เห็นท่าไม่ดีเลยเผลอยิงแซกทำให้แดนนี่ตกใจส่วนวิวเองก็ตกใจเช่นกันจึงพยายามจะช่วยห้ามเลือดให้แต่แดนนี่ก็มาห้ามไว้พร้อมกับพาวิวหนีไป ขณะแดนนี่จะพาวิวหนีออกไปทางด้านนอกตึกก็พบตำรวจมาดักเอาไว้หมดแล้วจึงต้องกลับเข้าไปด้านในตึกอีกครั้งซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เพื่อนตำรวจมาพบแซกจึงขอให้ส่งรถพยาบาลเข้ามาแคมกับคู่หูจึงรีบขับรถฉุกเฉินไปยังตำแหน่งที่ได้รับแจ้งทันทีด้านแดนนี่กับวิวตอนนี้ทั้งคู่เริ่มจะหมดทางหนีเพราะตำรวจเข้ามาตรวจค้นในตึกแล้วส่วนแซกหลังแจ้งเพื่อนตำรวจว่ายังมีโจรอยู่ในตึกก็หมดสติไปโชคดีที่แคมมาถึงพอดีจึงทำให้เขาฟื้นขึ้นมาก่อนจะพาขึ้นรถฉุกเฉินขณะแคมกำลังรักษาแซกแดนนี่ก็มาจี้รถให้วิวขับไปจนถึงด้านหน้าตึกแต่ก็ต้องถูกตรวจสอบแดนนี่จึงใช้ปืนขู่แคมให้ทำตัวอย่างมีพิรุธจนหนีออกมาได้ด้านเพื่อนตำรวจขณะช่วยตามหาโจรก็ไปพบคู่หูนอนสลบอยู่จึงปลุกขึ้นมาสอบถามจนได้รู้ว่ารถฉุกเฉินถูกพวกโจรจี้ไปแล้วด้านบอสหรือหัวหน้าหน่วย เอส ไอ เอส เมื่อรู้สถานการณ์ก็สั่งให้ทุกฝ่ายตามหารถพยาบาลแต่ตัวติดตามตำแหน่งก็ถูกวิวถอดทิ้งออกไปแล้วจึงต้องส่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบินตามหาแทน ด้านวิลเมื่อเห็นเฮลิคอปเตอร์ก็เสนอให้ลงเดินแต่แดนนี่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะรถสำรองที่เตรียมไว้ยังอยู่ห่างไปอีกไกลแคมที่เห็นทั้งคู่เผลอเลยจะหนีทว่าวิลก็ออกรถเสียก่อนเธอเลยต้องพ่นสารดับเพลิงใส่พวกนั้นก่อนจะวิ่งหนีมาแต่ก็ยังไปได้ไม่ถึงไหนเพราะแดนนี่ตามลงมาใช้ปืนขู่เธอแถมหัวใจแซกก็ดันมาหยุดเต้นตอนนี้อีกเธอเลยต้องกลับไปช่วยปั๊มหัวใจต่อขณะวิลและแดนนี่กำลังถูกไล่ล่าหัวใจแซกก็หยุดเต้นอีกครั้งซึ่งครั้งนี้แคมก็ไม่สามารถปั๊มหัวใจขึ้นมาได้จึงต้องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเลยต้องเรียกให้แดนนี่มาช่วยซึ่งแดนนี่ก็ยอมช่วยเพราะไม่อยากติดคุกหัวโตในข้อหาฆ่าตำรวจตายซึ่งระหว่างที่ช่วยและทำทุกอย่างอยู่นั้นรถก็วิ่งด้วยความเร็วเนื่องจากต้องคอยหลบหนีตำรวจไปด้วยซึ่งสุดท้ายก็ช่วยทั้งแซกและหลบหนีตำรวจมาได้ในที่สุดต่อมาเมื่อแดนนี่รู้ว่ามีรถฉุกเฉินจอดอยู่ไม่ไกลอีกหลายคันก็ติดต่อไปหาปาปี้เพื่อนของพ่อโดยเสนอจะให้เงินที่ปล้นมาได้ครึ่งหนึ่งและกับช่วยงานเขาทำอะไรบางอย่างซึ่งปาปี้ก็ยอมตกลงเพราะกำลังร้อนเงินสักพักแดนนี่ก็ติดต่อไปหาลูกน้องซื่อบื้อให้เตรียมสีมายังจุดนัดพบแต่กว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็ต้องพูดย้ำกันอยู่หลายรอบทำให้แดนนี่โมโหและยิ่งเห็นเลือดที่ให้แซกมีไม่พอจนต้องมาเอาจากวิลที่เป็นกรุ๊ปโอลบก็ยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่ ด้านเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เมื่อรู้ว่าคนปล้นธนาคารคือแดนนี่ก็เข้าไปแจมด้วยซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่บอสวางแผนล่อให้แดนนี่เข้าไปตีกับจึงระดมตำรวจกลุ่มหนึ่งให้ไปขับจี้รถฉุกเฉินขณะวิวถูกผู้ตำรวจไล่ล่าให้ขับไปตามเส้นทางในแผนของบอสคนของปาปี้ก็กำลังเร่งทำอะไรบางอย่างจนสำเร็จจากนั้นก็เตรียมตัวออกไปยังสถานที่นัดพบด้านวิวแม้จะถูกรถตำรวจมากมายมาสกัดก็ยังสามารถหลบเลี่ยงและหนีรอดมาได้ทุกครั้งกระทั่งมาพบเพื่อนตำรวจที่สลัดไม่หลุดเสียทีแดนนี่และแอลแคมมาขู่จะยิงเธอหากยังไม่หยุดตามแต่เพื่อนตำรวจก็ไม่สนทันใดนั้นก็มีหมาโผล่ขึ้นมาเห่ายกใหญ่จนเพื่อนตำรวจตกใจส่วนบอยก็ตกใจเช่นกันที่มีคนเอาหมาของตัวเองไปไล่ล่าผู้ร้ายด้วยเลยสั่งให้รถทุกคันหยุดตามครับส่วนวิลเขาต่อว่าแดนนี่ที่จะไปทำร้ายแคมซึ่งแดนนี่ก็บอกแค่ขู่เฉยๆไม่ได้จะทำร้ายจริงเพราะไม่ได้มีนิสัยเหมือนพ่ออีกอย่างที่ยังรอดมาได้ก็เพราะมีคนพวกนี้เป็นตัวประกันขณะแคมพบบาดแผลอีกจุดของแซกเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็เข้าไปคุยกับบอสถามถึงเรื่องทำไม เอส ไอ เอส ถึงไม่ยอมจัดการพวกโจรตั้งแต่ในธนาคารจนได้รู้ว่านั่นเป็นยุทธวิธีแบบโบราณจึงต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยทำให้เกิดการโต้เถียงกันไปมาแต่สุดท้ายก็ตกลงจะร่วมมือกันพอเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ รู้จักแดนนี่ไปอย่างดีที่ปล้นธนาคารมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเนื่องจากมีพ่อเป็นตัวอย่างแต่ผ่าเราเลยไม่คิดจะฆ่าใครและคงกำลังหาเส้นทางหนีอยู่ ซึ่งที่เขารู้ขนาดนี้ก็เพราะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ตอนที่แดนนี่มาเรียนปริญญาเอกอาชญาวิทยาตามคำสั่งของพ่อเพื่อจะได้รู้ทันพวกตำรวจ ซึ่งก็มาเรียนอยู่ประมาณสองปี และพอวันหนึ่งไปกินข้าวด้วยกัน และแดนนี่เผลอพูดเรื่องพ่อขึ้นมา ก็หายตัวไปเลย ด้านแดนนี่เมื่อรู้ว่าแซกไม่ต้องการเลือด แต่ต้องรับการผ่าตัดด่วน ก็บอกให้แคมโทรหาหมอสักคนให้สอนเธอผ่าตัดทำให้เธอตกใจเพราะทำไม่ได้แน่ แต่พอถูกขู่ก็เลยต้องจำยอม ซึ่งแดนนี่ก็กดเบอร์ของหมอโคลิน อดีตคนรักของแคมให้ ทั้งคู่เลยทะเลาะกัน แต่พอโคลินรู้ว่าเธอถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ และต้องผ่าตัดจริง ก็รีบติดต่อศัลยแพทย์ให้ ขณะพวกหมอกำลังสอนแคมผ่าตัด บอสก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากลูกทีมที่สอดส่องทุกอย่างอยู่ ส่วนเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็ติดต่อมาคุยกับแดนนี่ ตอนที่เปลี่ยนมือมาเป็นคนขับรถแทนวิล เพื่อให้วิลไปเป็นลูกมือให้แคม ซึ่งเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็พยายามกล่อมแดนนี่ให้มอบตัว แต่แดนนี่ก็ไม่ยอม พร้อมบอกให้รู้ด้วยว่าที่ชะลอรถเพราะกำลังช่วยชีวิตแซกอยู่ ด้านแคม เธอมีเครื่องมือผ่าตัดพร้อม ยกเว้นยาชา แต่โดยที่ต้องผ่าตัดตอนนี้ เลยต้องจัดการทันที แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าวิลเคยเป็นทหารมาก่อน ขณะแคมกำลังผ่าตัด บอสก็สั่งให้ตำรวจทุกคนติดตามรถฉุกเฉินไปอย่างช้าๆ พอรู้แล้วว่ากำลังมีการผ่าตัดเกิดขึ้น ส่วนแคม พอเธอหยุดการไหลของเส้นเลือดใหญ่ได้ ก็คลำไปเจอกระสุนฝังอยู่ที่ม้าม จึงจำเป็นต้องดึงมันออก โดยไม่ให้ม้ามแตก ทว่าจังหวะที่เธอกำลังจะควักม้ามขึ้นมา แซกก็ดันฟื้น จึงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด วิวที่เห็นท่าไม่ดีเลยชกแซกจนสลบไป ด้านแคม ในที่สุดเธอก็ควักม้ามขึ้นมาได้ แต่พอดึงกระสุนออกม้ามก็แตก แถมการสื่อสารกับพวกหมอก็ถูกตัดไปอีก เธอที่ตกใจเลยบอกวิว ให้เอาที่หนีบผมของเธอมาหนีบเส้นเลือดใหญ่เอาไว้ จนกระทั่งห้ามเลือดได้สำเร็จ หลังการผ่าตัด เมื่อวิวได้คุยกับแคมก็ทำให้รู้ว่าแคมเคยคบกับคอลินตอนที่เรียนหมอ แต่พอมาอยู่โรงพยาบาลได้สามเดือน เธอก็ติดยา สุดท้ายเลยเลิกกัน และเธอก็ต้องมาอยู่ที่นี่ ซึ่งก่อนที่วิวจะกลับไปขับรถต่อ ก็ได้ให้สัญญาว่าจะช่วยเธอ ด้านบอส เมื่อรู้จากโคลินว่าแซกไม่น่าจะรอด ก็สั่งให้ทุกหน่วยเริ่มไล่ล่าต่อ แล้วก็รอให้รถฉุกเฉินวิ่งไปตามทิศทางที่วางกับดักไว้ ทำให้เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ไม่พอใจ เพราะต่อให้แซกตายแล้วก็ยังเหลือแคมอยู่ เลยไม่อยากให้บอสโจมตี แต่พอเห็นว่าห้ามบอสไม่ได้ และแซกน่าจะพกโทรศัพท์อยู่ ก็ลองโทรไปหา จนได้คุยกับแคมและรู้ว่าผ่าตัดสำเร็จจึงรีบบอกบอส แต่ก็ไม่ทัน เพราะหน่วยซุ่มยิงลงมือไปแล้ว โชคดีที่แคมเตือน วิวจึงหักหลบกระสุนได้ทันแบบฉิวเฉียด แล้วก็หนีรอดไปได้ ส่วนบอสก็สั่งให้หยุดยิงพอดี ด้านแดนนี่เมื่อถูกซุ่มโจมตีก็โกรธเลยจะทำร้ายแคมเพื่อเป็นการเตือนแต่วิวก็ไม่ยอมจึงเกิดการทะเลาะกันจนพวกตำรวจได้ยินชื่อวิวเลยเอาไปค้นดูจนรู้วิวคือใครเลยติดต่อไปกล่อมวิวแทนตอนแรกวิวก็ลังเลแต่พอได้ยินแดนนี่บอกว่าวิวจะติดคุกจนสูญเสียทุกอย่างรวมถึงลูกกับเมียด้วยที่ไม่อยากมาพบหน้าวิวอีกวิวจึงปฏิเสธขณะแคมมาขอเลือดวิวเพื่อไปช่วยแซกอีกครั้งก็ได้ยินเขาคุยโทรศัพท์กับภรรยาจนได้รู้เรื่องราวของเขาว่าเป็นมายังไงถึงมาลงเอยเป็นโจรปล้นธนาคารได้จึงพยายามกล่อมเขาแต่แดนนี่ก็มาขัดจังหวะเสียก่อนเมื่อวิวขับรถมาถึงสถานที่ตามที่แดนนี่วางแผนไว้แดนนี่ก็รอให้เฮลิคอปเตอร์บินต่ำเพื่อจัดการเฮลิคอปเตอร์ให้ตามพวกเขาต่อไปไม่ได้จากนั้นก็ขับหลบไปยังจุดนัดพบเพื่อให้ลูกน้องพ่นสีรถเสียใหม่แล้วให้คนของปาปี้และลูกน้องของตัวเองนำรถฉุกเฉินที่ขโมยมาแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางจนบอสต้องสั่งให้กระจายกำลังกันไปส่วนแดนนี่ก็อาศัยจังหวะที่รถฉุกเฉินของลูกน้องถูกจับค่อยๆให้วิวขับหนี ด้านลูกของปาปี้เมื่อทิ้งรถฉุกเฉินเข้าไประเบิดจุดสกัดแล้วก็หนีแต่เพื่อนตำรวจก็เห็นเข้าพอดีจึงติดตามลูกของปาปี้ไปซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่คนของปาปี้ส่งรถฉุกเฉินติดปืนกลเข้าไปยิงที่จุดสกัดซ้ำจนทางตำรวจถูกยิงกันเละเทะรวมถึงบอสเองก็ถูกลูกหลงไปด้วยส่วนลูกของปาปี้ในที่สุดก็ถูกเพื่อนตำรวจสกัดจับเอาไว้ได้แต่ก็เกิดการต่อสู้กันจนปืนลั่นใส่ลูกของปาปี้ตายซึ่งสำนักข่าวก็ถ่ายทอดสดปาปี้เลยเห็นแล้วก็เสียใจมากด้านวิวในที่สุดก็ขับรถฉุกเฉินหลบหนีมายังที่กบดานของปาปี้ได้สำเร็จทำให้แดนนี่ดีใจแต่พอรู้ว่าลูกของปาปี้ตายก็เริ่มหวั่นๆแต่ก็ทำใจดีสู้เสือเอาเงินไปให้ปาปี้ตอนแรกปาปี้ก็ทำเหมือนจะไม่รับพอสูญเสียลูกจึงอยากได้มากกว่านี้แต่แดนนี่ก็ไม่ให้เนื่องจากตกลงกันไว้แล้วทันใดนั้นลูกน้องของปาปี้ก็เข้ามารายงานว่าในรถมีตำรวจอยู่ด้วยปาปี้เลยตัดสินใจทำตามข้อตกลงเดิมแค่เพียงจะต้องทิ้งตัวประกันทั้งหมดไว้แดนนี่เลยรีบตกลงแต่วิวก็ไม่ยอมจนทั้งคู่ทะเลาะกันด้านปาปี้เมื่อเห็นวิวกับแดนนี่ทะเลาะกันก็บอกให้แดนนี่ปล่อยวิวเพราะยังไงก็ไม่ใช่น้องแท้ๆอยู่แล้วสุดท้ายแดนนี่เลยยอมแม้จะเสียใจอยู่ไม่น้อยแต่ในจังหวะที่วิวกำลังจะถูกคนของปาปี้เก็บแดนนี่ก็เข้าไปคุยกับวิวเป็นครั้งสุดท้ายที่วิวมักจะเลือกทำอะไรตรงข้ามเสมอเช่นไปทางขวาทางที่หวังไว้ว่าน่าจะไปทางซ้ายด้วยกันจากนั้นก็ย้ำคำว่าซ้ายซ้ำๆจนวิวเริ่มเข้าใจจึงหันไปยิงคนของปาปี้ส่วนแดนนี่เองก็ช่วยวิวยิงด้วยซึ่งพอจัดการคนของปาปี้ได้แล้วแดนนี่ก็เข้าไปย้ำกับปาปี้ว่าวิวคือน้องแท้ๆก่อนจะยิงปาปี้ทิ้งด้านแคมขณะกำลังเครียดแซกก็ฟื้นขึ้นมาเธอจึงคุยให้แซกฟังที่วิวช่วยเขาไว้แต่ถึงยังไงตอนนี้ก็คงไม่รอดแล้วแซกจึงหยิบปืนที่เพื่อนตำรวจเคยซ่อนไว้มาให้เธอ ด้านวิวกับแดนนี่หลังจัดการกับพวกข้างบนได้ก็ลงมาจัดการกับพวกข้างล่างต่อแต่พอวิวเปิดประตูรถเพื่อจะไปช่วยแคมเธอที่คิดว่าเป็นคนอื่นก็เผลอเหนี่ยวไกออกไป เมื่อแดนนี่มาเห็นจึงรีบพาวิลขึ้นรถโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงแล้วก็หนีกันออกมาทว่าพวกนั้นก็ยังมาตามราวีพวกเขาไม่เลิกแถมพวกตำรวจก็รู้แล้วว่าพวกเขาอยู่ที่นี่จึงระดมกำลังกันมาล้อมจับพวกเขา ด้านวิลเมื่อคิดว่าตัวเองจะตายก็มอบเงินให้แคมช่วยเอาไปให้ภรรยาแล้วก็หมดสติไปแคมจึงต้องปั๊มหัวใจเขาขึ้นมาก่อนจะบอกแดนนี่ให้ไปโรงพยาบาลด่วนไม่อย่างนั้นวิลจะไม่รอดสุดท้ายแดนนี่เลยต้องขับรถหนีไปจนถึงโรงพยาบาลแต่พวกตำรวจก็มาล้อมเอาไว้หมดแล้วแถมสัญญาณชีพของวิลก็หายไป ด้านแดนนี่เมื่อเห็นปืนก็คิดว่าแซกเป็นคนยิงวิลจึงจะฆ่าแซกทิ้งแคมเลยสารภาพที่คนยิงก็คือเธอเองแดนนี่ที่โกรธจัดเลยจับเธอมาเป็นตัวประกันก่อนจะแงะประตูออกไปด่าพวกตำรวจที่วิลต้องมาตายทั้งที่เป็นคนดีบลาบลาบลาจากนั้นก็ผลักประตูออกไปหวังให้ตัวเองถูกยิงไปพร้อมๆกับแคมกระทั่งมีเสียงปืนดังขึ้น แล้วภาพก็ตัดมาที่วิลเขายังไม่ตายจึงฟื้นขึ้นมาใช้ปืนยิงแดนนี่จนล้มลงจากนั้นพวกตำรวจก็เข้ามาจับเขากับแดนนี่ทำให้เขาเสียใจที่เห็นแดนนี่กำลังจะตายเพราะจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้ซึ่งภาพก็ได้ย้อนไปในอดีตตอนที่ทั้งคู่เล่นโจรจับผู้ร้ายโดยที่วิลเป็นตำรวจส่วนแดนนี่เป็นโจรแล้วท้ายที่สุดแดนนี่ก็ถูกวิลจับตาย หลังทุกคนพาแซกไปห้องฉุกเฉินพวกตำรวจก็ไม่คิดจะช่วยวิลกับแดนนี่สุดท้ายแดนนี่จึงเสียชีวิตลงทันใดนั้นภรรยาของวิลที่มายังที่เกิดเหตุพอดีก็พยายามตะโกนขอให้ใครก็ได้ช่วยวิลทีแคมที่หายสติแตกเลยรีบเข้าไปช่วยตอนแรกเพื่อนตำรวจก็ไม่ยอมแต่พอรู้ว่าวิลคือคนที่ช่วยชีวิตแซกก็ปล่อยเธอด้านแคมหลังส่งวิลให้พยาบาลก็เข้าไปคุยกับภรรยาโดยบอกให้รู้ว่าวิลได้ช่วยเธอไว้จากนั้นก็ซ่อนเงินที่ได้จากวิลเอาไว้ในกระเช้าคาร์ซีทแล้วภาพก็ตัดมาที่วิลเขารอดตายแต่ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวภรรยาจึงได้แต่นั่งเฝ้าเขาอยู่ที่ด้านหน้าห้องแล้วก็ได้รู้ว่ามีเงินซ่อนอยู่ในคาร์ซีทจึงเอาผ้าอ้อมมาบังไว้ส่วนแซกเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ สอบสวนก็ได้ให้การว่าคนที่ยิงเขาก็คือแดนนี่ส่วนวิลนั้นได้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ หลังวิลฟื้นภรรยาก็ลุกขึ้นมาเยี่ยมเขาเขาเลยขอโทษเธอซึ่งนอกจากเธอจะไม่โกรธเขาแล้วยังบอกรักเขาอีกด้วยทำให้เขาดีใจมากด้านแคมหลังได้ทักทายโคลินเธอก็เข้าไปค้นประวัติของเด็กหญิงที่เธอช่วยชีวิตไว้จากนั้นก็เข้าไปเยี่ยมซึ่งเด็กหญิงก็ฟื้นขึ้นมาพอดีจึงขอให้เธอจะปล่อยมือไปไหนซึ่งเธอก็พยักหน้ารับพร้อมกับยิ้มออกมาทั้งน้ำตา สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของวิลที่ต้องหาเงินไปผ่าตัดให้ภรรยาเลยต้องจำใจไปร่วมมือกับพี่ชายบุญธรรมปล้นธนาคารซึ่งทีแรกแผนก็ดำเนินการไปได้ด้วยดีก่อนจะรู้ทีหลังว่าโดนหน่วย เอส ไอ เอส ตลบหลังทั้งคู่จึงต้องหนีสุดชีวิตซึ่งสุดท้ายก็มีเขาเพียงคนเดียวที่รอดเพราะได้ช่วยตัวประกันที่เป็นตำรวจไว้และก็ได้เงินมารักษาภรรยาด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Ambulance หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดสอง คะแนน และได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ